เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรได้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้นมาทั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางในการศึกษาธรรมะตามแนวทางแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อได้ทุ่มเทคิดค้นและรวบรวมความรู้ความสามารถต่างๆที่ได้รับการถ่ายทอดโดยตรงจากหลวงปู่กงมาจิระปุญโญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งหลวงพ่อวิริยังได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดอุปถากหลวงปู่มั่นเป็นเวลาถึงสี่ปี โดยที่หลวงพ่อใช้เวลาในการสร้างสรรค์และเขียนเป็นตำราสำหรับหลักสูตรต่างๆเป็นเวลาถึงห้าปีณดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
การได้ยินได้ฟังมาจากหลวงปู่มั่นและปฏิบัติกับหลวงปู่มั่น และหลวงปู่กงมามาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากและเต็มไปด้วยความรู้ที่หลวงพ่อได้ศึกษามา จึงกลายเป็นตำราที่เขียนขึ้น สมัยที่หลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่มั่นเนี่ยหลวงพ่อถามว่า เอ่อผมเนี่ยอยากจะสอนเอ่อคนทั่วโลก ให้เขาได้รับความสุข ควรจะทำอย่างไร หลวงพ่อมั่นท่านบอกว่า ถ้าต้องการจะให้โลกสงบ ต้องสอนสมาธิขั้นพื้นฐานธรรมดาโลกมีโลกก็ต้องมีความขัดแย้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่ แม้ว่ามันจะเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่โตมโหฬาร ถ้ามีสมาธิสมาธินี่จะผลิตพลังจิต พอเมื่อสมาธิผลิตพลังจิตได้พลังจิตก็จะเข้าควบคุมจิตใจได้ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ไม่แตกร้าวทำให้สังคมเป็นสุขไม่แตกร้าวทำให้ประเทศเป็นสุขไม่แตกร้าวทำให้โลกเป็นสุขไม่แตกร้าว
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณ ทอแสง
สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งห้าแปด เปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้ ร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนป้องวิทยาคม โดยเปิดหลักสูตรครูสมาธิตั้งแต่รุ่น สามสิบเก้า ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอำมาตย์อำเภอเทิง โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะอำเภอเทิง พระครูอุดมคณาภิรักษ์ ให้มาเปิดสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดอำมาตย์วิทยา โดยเริ่มเปิดสอนตั้งแต่รุ่น สี่สิบ จนถึงรุ่น สี่สิบเจ็ด จนกระทั่งสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า จึงได้ปรับเปลี่ยนระบบการเรียนการสอนเป็นระบบออนไลน์ คือหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งห้าแปด มีอาจารย์โรจน์จุใจเป็นผู้ดูแลสาขา อาจารย์สจีรัตน์พรวงศ์วุฒิเป็นผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา มีที่ปรึกษาของสถาบันคือ พระครูอุดมคณาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอเทิง และอาจารย์เสรีแสงจันทร์ สถาบันจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งห้าแปด ได้เปิดสอนหลักสูตร ครูสมาธิ เป็นหลักสูตรสอนสมาธิเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ทำสมาธิแบบพื้นฐานจนถึงขั้นสูง โดยเป็นสมาธิที่เข้าใจง่าย ไฮเทค ถูกต้องไม่หลงผิด เป็นหลักสูตรที่เมื่อจบหลักสูตรแล้วสามารถสอนตัวเองแนะนำตัวเองและผู้อื่นได้ และจะมีการสอบภาคปฏิบัติ คือการเดินธุดงค์บนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ การเดินธุดงค์ นั่นคือการค้างแรมทำสมาธิในป่า ในส่วนกิจกรรมสัมพันธ์ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงเปลี่ยนรูปแบบการจัดเป็นแบบออนไลน์ในห้องกิจกรรม นักศึกษาจะได้รู้จักคณะผู้บริหารสาขา คณะอาจาริยศาสตร์ ทีมแอดมิน พี่เลี้ยงของสาขา และนักศึกษาจะได้ชมวิถีทัศน์กิจกรรมสัมพันธ์ของนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิในแต่ละรุ่นที่จัดขึ้นในสถานการณ์ปกติ ถ้าหากสถานการณ์ดีขึ้น นักศึกษาคงได้มีโอกาสพบปะกันกับเพื่อนร่วมรุ่น และทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในโอกาสต่อไป
สวัสดีครับ นักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ทุกท่าน กระผมนายโรจน์ จูใจ ผู้ดูแลสาขาสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาหนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัดอำมาตย์ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบปะนักศึกษา วิทันตสาสมาธิออนไลน์ เนื่องในกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง ตามปกติแล้วเราจะจัดกิจกรรมสัมพันธ์ที่สาขา แต่ว่าในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถที่จะพบปะกันที่สถาบันได้ จึงได้จัดกิจกรรมในห้องกิจกรรมของสาขา ผ่านระบบออนไลน์ ตามที่นักศึกษาได้ เรียน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ มาจน จบเล่มหนึ่ง นักศึกษาได้ ฟังเทปบรรยาย พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโลแล้วฟังทบทวนบรรยายจากอาจารย์ และก็ได้ ปฏิบัติเดินจงกรมสามสิบนาทีและนั่งสมาธิสามสิบนาที ซึ่งเป็นการสะสมพลังจิต ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาวิทันตสาสมาธิทุกท่าน ได้ตั้งใจเรียนให้จบหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันสจีรัตน์ พรวงศ์วุฒิ ผู้ช่วยผู้ดูแลสาขา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัดอำมาตย์ จบครูสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด อาจาริยศารุ่นที่ เจ็ดทับหนึ่ง สำหรับหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้ ดิฉันทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม จี หนึ่ง ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาวิทันตศาสตร์สมาธิทุกท่าน กระผมชื่อนายทวินอาภรณ์แก้ว เป็นผู้ช่วยผู้ดูแลสาขาที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัดอมาตย์ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่าน สวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันวิภาวดีสิงห์ขรวัฒน์นะคะ เป็นอาจารย์ยศาประจำสาขาหนึ่งห้าแปดวัดอมาตย์ค่ะ ดิฉันจบครูสมาธิรุ่นที่สี่สิบเอ็ด วัดอมาตย์และจบอาจารยศาสมาธิรุ่นที่ยี่สิบวัดธรรมมงคล สำหรับในหลักสูตรวิทันตศาสมาธิในครั้งนี้ ดิฉันได้ทำหน้าที่เป็นแอดมินรับนักศึกษาในช่วงแรก และ จัดเรียงสไลด์ส่งสไลด์ทุกวันพุธนะคะ และยังเป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม จี สี่ ด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสารพีอาภรณ์แก้ว เป็นอาจาริยศาสตร์ประจำสาขาหนึ่งห้าแปด จบครูสมาธิรุ่นที่สามสิบเก้า จบอาจาริยศาสตร์รุ่นที่สิบแปด วัดธรรมมงคล กรุงเทพ ในหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ รับผิดชอบเป็นแอดมินฝ่ายทะเบียน ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ ตั้งใจเรียนให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุภัตราอินเรือง เป็นอาจารยสาประจำสาขาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัดอำมาตย์ จบครูสมาธิรุ่นที่สี่สิบเอ็ดวัดอำมาตย์ จบอาจารยศาสมาธิรุ่นที่ยี่สิบวัดธรรมมงคล และจบอุตตมสาสมาธิรุ่นที่สองพระธรรม ในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิครั้งนี้ ดิฉันได้ทำหน้าที่เป็นแอดมิน ส่งสไลด์ประจำวันศุกร์ และได้ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม จี หนึ่ง ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนงนุชพรหมแย้ม เรียนจบหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด สาขา หนึ่งห้าแปด วัดอมาตย์ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย และจบอาจาริยศาสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบ วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นอาจาริยศาประจำสาขา หนึ่งห้าแปด วัดอมาตย์ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย และทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน สำหรับหลักสูตรวิทันตศาสมาธิออนไลน์ได้ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเพิ่มเติมกลุ่ม จี สี่ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านที่ท่านได้มีโอกาสได้เรียนหลักสูตรวิทันตศาสมาธิออนไลน์ในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรินทร์ วงศ์พันธ์ เป็นอาจาริยสาประจำสาขาหนึ่งห้าแปด วัดอำมาตย์ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ฉันจบครูสมาธิรุ่น สามสิบห้า และอาจาริยสารุ่นที่ สิบหกทับหนึ่ง วัดธรรมมงคล สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ ดิฉันได้ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในกลุ่ม จี สี่ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกัลยาณีฉายา เป็นอาจารยสาประจำสาขาหนึ่งห้าแปดวัดอำมาตย์นะคะ จบหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่สามสิบเอ็ดจากสาขา ยี่สิบสาม วัดเมงรายมหาราช และจบหลักสูตรอาจาริยศาสมาธิรุ่นที่สิบห้าจากวัดธรรมมงคล ในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ ดิฉันทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสไลด์ในวันพฤหัสบดี และเป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่มสองนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิบเอกสะอาดนามวงศ์ อาจาริยสาประจำสาขาหนึ่งห้าแปดวัดอำมาตย์ จบครูสมาธิรุ่นที่สามสิบเก้าและอาจาริยสาสมาธิรุ่นที่ยี่สิบวัดธรรมมงคล สำหรับหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้กับผมทำหน้าที่เป็นแอดมินและเป็นพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม จี ห้า ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจินภาละฟู่ เป็นอาจารยสาประจำสาขา หนึ่งห้าแปด วัดอมาตย์ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จบครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบสอง และอาจารยศาสมาธิรุ่นที่ ยี่สิบสอง ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำสถาบัน สาขา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัดอมาตย์ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ ขวัญแก้วกองสุข เป็นอาจาริยสาสาขาหนึ่งห้าแปด วัดอมาตย์ จบครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบสอง และจบอาจาริยศาสตร์รุ่นที่ ยี่สิบสอง วัดธรรมมงคล ในหลักสูตรวิทันตศาสมาธิครั้งนี้ ดิฉันรับหน้าที่ในการเรียงสไลด์ในการเรียนเสริมทุกวันเสาร์ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกรวินชำนาญกลึงค่ะ ดิฉันเป็นอาจารยศาสตร์ประจำสาขา หนึ่งห้าแปด วัดอำมาตย์ค่ะ ดิฉันจบหลักสูตรครูสมาธิรุ่น สี่สิบเอ็ด จากวัดอำมาตย์ค่ะ แล้วก็จบหลักสูตรอาจารยศาสตร์สมาธิรุ่น ยี่สิบ จากวัดธรรมมงคล ในการเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้นะคะ ดิฉันรับหน้าที่เป็นครูพี่เลี้ยงกลุ่ม จี ห้า ค่ะ ดิฉันยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส
สวัสดีค่ะ ดิฉันทศพรบุญเจริญ เป็นอาจาริยศาสตร์ประจำสาขาหนึ่งห้าแปดวัดอมาตย์อำเภอเทิง จบครูสมาธิรุ่นที่ สี่สิบสี่ และอาจาริยศาสตร์รุ่นที่ ยี่สิบสี่ ในหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้ ดิฉันได้รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
อรุณทอแสง เพราะ ความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริสานนท์เชื้อยุนาง จบครูสมาธิ
ดวงใจชาวเรา
รุ่น สี่สิบเจ็ดค่ะ
ที่ลา
ในหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิในครั้งนี้
ความรักแรกเริ่ม เหมือนเอิ้นฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา
ดิฉันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยพี่เลี้ยงค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ และขอร่วมอนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะ
ภูเขาขวางกัน ไม่หวันอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร ถูกจิตถูกใจทุกหน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดในทุกคน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล ว่าไปเถิดนาพวกเรา